สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่นะคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟอีกเช่นเคยค่ะ เย้และในวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่บิวเกลเกค่ะ
เมียวเมียวเมียว
เอ้ย สนใจอะไรแมวเธอต้องสนใจเขาดิ
เมียวเมียวเมียว
สนใจเขาไปสนใจอะไรแมวฮะ
เมียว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 
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าจะมีการสุ่มเอฟเฟกต์นะคะ ทุก 1 นาทีค่ะทุกคน ซึ่งเรานะคะก็จะมาทำภารกิจกันค่ะ ภารกิจแรกนะคะก็คือจะแข่งหาแร่ค่ะทุกคนภายในเวลา 15 นาทีนั่นเองนะคะ ภารกิจที่ 2 นะคะก็คือแข่งนับการตายด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดคุณตายเยอะนะ คุณก็จะแพ้หรือเปล่าคุณพี
อืมเมียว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 
ซึ่งเราสามารถตีแกล้งกันได้นะคะทุกคน
ก็มาดิครับ
โอ้ยยังโหดอ่ะแร่ของเรานะคะก็คือ 1 เพชรนะคะ เพชร 1 เม็ดก็คือ 2 คะแนนนะคะทุกคน ส่วนแร่ที่เหลือนะคะ พวกทอง iron พวกนี้นะคะ ก็ 1 แร่เท่ากับ 1 คะแนนนั่นเองนะจ๊ะ โอเค พี่พีพร้อมเปล่า
Emerald อ่ะ Emerald หายากนะ
Emerald อ่ะ Emerald ให้ 2 คะแนนถ้าเกิดเจอนะ
ได้แล้ว lapis กับ redstone นับไหม
lapis กับ redstone ไม่นับค่ะ เอาแค่ทอง iron แค่นั้นแหละ แล้วก็เพชร
และ Nether อ่ะ Nether อ่ะ
แล้วก็ Emerald Nether ไม่มีให้ไปครับ ผมไม่ได้ทำไว้ครับ
แล้วผมไปเองอะครับ
แต่ถ้าคุณไปเองได้ก็นั่นแหละ Nether มันมีแค่ทองไง เธอก็ต้องได้แค่1คะแนนดิ
ไม่แร่ Nether อ่ะไม่มีเหรอ
แร่ Nether มาทำไรพอสอะนะ
ก็นับไง ไม่แร่ Nether อ่ะ Nether อ่ะทำอาวุธอ่ะที่ทำอาวุธอ่ะ
โอ้โห Netherite อะนะ
ใช่ใช่
ยากกว่าเธอจะไปหาเจอ ไม่มีทางหรอก
เอาก็ได้ก็แบบก้อนหนึ่งแบบ 200คะแนน
ถ้าได้ก็ให้ ถ้าได้ก็ให้แค่2คะแนน
เฮ้ยงั้นไม่ไปแล้ว
1 เม็ด2คะแนน
งั้นไม่ไปแล้ว
โอเคทุกคนนี่แหละเห็นป้าตอนนี้พี่ก็ติดสถานะอะไรเนี่ย Hero of the Village 2 ว้าว
เมียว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 
เราเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านนี้นะทุกคน โอเคพี่พร้อมป้าเราจะจับเวลา 15 นาทีนะ เราไม่มีอะไรให้เลยนะ พร้อมไหมพร้อมไหม
อะไร
พร้อมไหม
มันจะเล่นกับแมว
โอ้ยค่อยเล่นได้ไหมกับแมวอะมาเล่นกับเขาก่อน
ได้
โอ้ยโอเคค่ะทุกคนเราจับเวลา 15 นาทีนะคะ 3 2 1 เริ่มไปจ้ะตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้ตัดไม้เฮ้ยไม่ได้ทอดได้ไงไปขโมยของอะดิแย่ว่ะเดี๋ยวเราไปหาอาหารด้วยทุกคนหุ้ยคนนี้เขารีบหาอาหารรีบหาอาหารเกินตรงนี้มีถ้ำปะเนี่ยนี่ใช่ถ้ำปะเนี่ย
เออได้ทอดละ
เอ๊ะเราต้องไปหาถ้ำ
นี่ไงทำ
เราจะต้องหาแร่ให้ได้เยอะกว่าโอเคโอเคไหนถ้ำเธอ
ไม่บอก
ถ้ำมองหรือเปล่าถ้ำมองหรือเปล่า
ไม่ใช่เธอนะ
โอ๊ย ติดสถานะอะไรทุกคน bad luck 2 bad luck 2คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหรอ
ไม่เคยติดอ่ะเล่นไหมคะมาไม่เคยเป็นนะน่าจะเหมือนแบบแลกของกับ villager ปะแล้วแบบโชคร้ายอย่างงี้ปะโอเคตอนนี้ได้แล้วเราเตรียมโต๊ะ craft ก่อนนะคะแล้วก็ทำที่ขุด ทำที่ขุดนี้ได้แล้ว ทำขวานด้วย ลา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 โอเคจะมาตีเขาเหรอ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้
อะ โอ้ยโอ้ทุกคนอันนี้เป็นสถานะ slow falling ค่ะ ก็คือตกจากที่สูงแบบ slow slow motion แบบนี้ทุกคน slow slow เราไปหาถ้ำดีกว่าอ๋อนี่ไงตรงนี้มีถ้ำแล้วเดี๋ยวพี่ขวัญขอตัดไม้เพิ่มอีกนิดนึง
โอ้ย นี่มันที่ฉันเจอ
ก็ที่เธอเจอเขาก็เจอเหมือนกันนะ เราต้องรีบไปหาแล้วเอ้ยหวดเลยเหรอเดี๋ยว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 
<laughs> เปิดก่อนได้เปรียบ
ตายหนึ่งเลยอะทุกคนแย่อะไปแล้ว
เปิดก่อนได้เปรียบ
ไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาล้างแค้นเขาทีหลังเราต้องไปหาของให้มันดีกว่านี้ก่อนทุกคนเหมือนว่าจะมีพวก pillager มา อู้นี่ไงมันเป่าแตรแล้วหมู่บ้านโดนลุมหมู่บ้านโดนลุม
นี่ไงนี่ไง
ไหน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 อยู่ไหนอะ
โอ้นี่ไงเจออยู่ข้างบนภูเขา
อยู่หลังฉันอยู่หลังฉันอยู่หลังฉันมันมาแล้ว เฮ้ยหลบด้วยนะ หลบด้วยนะ
โอ้ย
เฮ้ยหลบด้วยนะเอาโอเคตายแน่จังหวะนี้บอกเลยยิงโอเคละยิงโอเคละยิงโอเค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 ตายยิงโอเคตายอีกรอบนึงเฮ้ยเขาจะตายเขาจะตาย
อ้า <laughs>
โอเคทุกคนตอนนี้ตาย1-1เท่ากันไปแล้ววิ่งหนีก่อนไปหาแร่ดีกว่า เฮ้ยเขาติดสถานะอะไรอะ
ไปแล้ว
อะไร power 2ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นสถานะเอฟเฟกต์ที่เราไม่เคยเห็นหุยทุกคน
เขาไม่มีสถานะคืออะไรอะ
ข้างหน้าพีระมิดเธอไม่มีได้ไงเธอต้องมีดิ
เขาไม่มีสถานะ
ทำไมถึงจะไม่มีอ่ะก็
ก็มันไม่มี ก็ไม่มี
ไม่มีก็ไม่เป็นไร
ไม่มีเลย
ไปแล้วทุกคนเราเจอพีระมิดวู้ฮู้ เราจะต้องเจอแร่ในนี้บอกเลยว่าต้องมีเพชร มีเพชรแล้วเราก็จะชนะพี่พีนะครับเพราะพี่พีหาเพชรไม่ได้หรอกทุกคนเชื่อเด้ ยากที่พี่พีจะหาเพชรได้นะ
เธอลืมอะไรหรือเปล่ามันแค่สองแต้มอะ
เอ้ยก็แค่2แต้มก็ถือว่าเป็นคะแนนป่ะฮัลโหล
แต่ที่เธอลงไปอ่ะเธอคิดว่ามันจะได้เพชรสักกี่คน
ฮัลโหล อย่างนั้นก็ได้มาต่อไปเราจะโดนแรนดอมสถานะอย่างอื่นแล้วทุกคน สถานะอะไรเนี่ย
หิวปะ
เหมือนจะใช่
เจ็บ อ่ะแล้วทำไมเขากดอีกทีหนึ่งมันหายไปแล้วอ่ะ
อุ๊ยเขาได้ emerald แหละอุ๊ยแล้วเขาก็ได้ทองด้วยแหละอุ๊ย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 แล้วเขาก็ได้โอ้โหแอปเปิลทองด้วยแหละอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเขาได้แอปเปิลทองมา2อันแหละอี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  ขอบคุณมากทุกคนขอบคุณมากๆเลย
คิดว่าคุณคิแคร์เหรออืม
จริงบ้าไม่แคร์หรอผมจะขุดถ้ำตรงนี้ดีกว่าไปแล้วทุกคนเราจะ
แล้วผมหาคุณไม่เจอผม TP ไปได้ไหมอ่ะ
อ้าวคุณจะ TP มาตีผมเหรออย่างนั้นไม่ได้นะถ้าคุณ
เออ
TP มาคุณต้องห้ามตีนะเพราะถือว่าคุณเดินมา
อ่ะแล้วได้ยังไง
ถ้าคุณเดินมาหาผมเองแล้วคุณก็ตีได้
อ่ะแล้ว TP แล้วเมื่อไหร่ถึงจะตีได้
ไม่รู้สินะ มันก็โกงสิอยู่เธอก็จะ
อ่า
TP มาตีเขาอย่างเงี้ยใครก็จะให้เธอ TP มาหาเขาล่ะ ถูกปะ
งั้นเธอต้องคอยบอกว่าเธออยู่ตำแหน่งไหนให้เราวิ่งไปเอง
เขาก็อยู่ตรงพีระมิดอะถ้าเธอหาเขาเจอก็คือเจออะ
<coughs> เหมือนง่ายอ่ะเหมือนพีระมิดมีเยอะ
ก็อยู่ตรงทะเลทรายอะ ลาลาทำไมเราไม่มาตายจากการโดนค่าสถานะเอฟเฟกต์เอาเองล่ะเนี่ยโอเคเนี่ย จองร้าย ปองร้ายเขาเนี่ยว่ะเขาติดสถานะอะไร
แน่นอน
going 2ไม่รู้ว่าทุกคนคือสถานะอะไรไม่รู้อะ
ตัวเรืองแสง
ว้าย โอ้เหมือนว่าเราจะวิ่งเร็วเหรอมันดูเหมือนวิ่งแรงวิ่งเร็ว
ไม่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 มั่วมั่วมั่ว
อาจจะมั่วจริงแหละทุกคนไปเราจะขุดไปต่อแร่เราจะให้แบบไม่เผาแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลาโอเคปะ
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ได้
ไม่ต้องเผาไม่ต้องเผาไม่ต้องเผาแค่ขุดมา เราก็จะนับเป็น1คะแนนแต่เราต้องเผาไอรอนอยู่ดีนี่นะทุกคนเพราะไม่งั้นเราก็ขุดเพชรไม่ได้ไม่คือเราต้องเผาทำที่ขุดอยู่ดีอะเราต้องเสียเพชรไป3เอ้ยเราต้องเสียไอรอนไป3เม็ดอะ
ไหนเธอบอกไม่ต้องเผา
เพื่อทำที่ขุดอะโอ้พังใช่ก็แค่บอกเฉยๆว่ายังไงเราก็ต้องเผา
แค่นั้น
แค่3อันโอเคงั้นเราตั้งเตาเผากันเลยดีกว่านะจ๊ะเผาไอรอนไป3อันพอเอ้ยเผาแค่2เพราะว่าเรามี1แล้วโอเคมา เราจะได้ที่ขุดไอรอนเผื่อว่าเราจะได้เจอเพชรนั่นเอง
เฮ้ยเพชร
ฮะ เจอเพชรจริงเหรอ
<laughs> อันนี้ของจริงไม่โกหกด้วยไอรอนจ๋า
Oh my god Oh my god อุ้ยเขาขุดมาจนถึง bedrock แล้วเนี่ย ว้ายโอเคเจอแล้วจริงเหรอ
อันนี้คือ Y ถึง 4 <laughs>
เฮ้ยโอเคดวงดีจังอ่ะ
เพชรจ๋าเพชรโอ้เพชรโอ้เพชร
โอเคดวงดีเกินทุกคน
เพชร เพชรเพชรโอ้เพชรโอ้เพชร <laughs>
ว้าว my god มาตอนนี้พี่ขวัญอยู่ที่ Y10 พี่เชื่อว่าพี่จะเจอเพชรใน Y10 นี้พี่จะขุดหาเพชรก่อน
สี่เม็ดสี่เม็ดสี่
4เม็ดเลยเหรอ
เม็ด
อุ้ยเขาเจอ lapis อ่ะแต่มันไม่ได้นับคะแนนไม่นะ ไม่นะ
<laughs>
เฮ้ยแถว lapis อาจจะมีเพชรแหมเราต้องขุดหาก่อน
อุ๊ย ไอ
เราต้องขุดหาก่อน
รอนผม ก็มี อุ้ย
หวายลุงนี้ก็ให้นับโห lapis ด้วยดีกว่าติดสถานะไอ้นั่นอีกแล้วโล่ป้องกัน
ผมเจอ ผมเจอ เรวีนด้วยนะครับ
คุณเจอเลวีนเหรอคุณเจอเลวีนคุณก็มีสิทธิ์เจออ่ะโหฉันไม่น่ามานั่งขุดถ้ำเลยขุดเองไม่ค่อยเจออะไรเลยทุกคน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหเจอ lapis อีกแล้ว ขอเป็นเพชรได้ไหมไม่เอา lapis แล้วขอเพชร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 
เออมันไม่ใช่เรวีนว่ะ มันเป็นแค่ถ้ำ
ขอเพชรอุ้ย
ไม่มีลาวา
ได้ค่าสถานะ
เฮ้ยแล้วทำไม
night vision
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมอยู่ๆสว่าง
ก็ใช่ไงล่ะเราได้ night vision มาสว่างในที่มืด
ที่ใดมีลาวาที่นั่นมีเพชร
อ่าฮะ พี่ขุดไม่เจอเลยอ่ะ
ที่ใดมีลาวาที่นั่นมีเพชร
ไม่นะ
เพราะฉะนั้นอุคิด
เพชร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 เจอ
จะขุดต่อไป
redstone น่ะเพชรอยู่แถวนี้เปล่า redstone เพชรอยู่แถวนี้ไหมเพชรไม่อยู่เหรอ
ที่ใดมีลาวาที่นั่นมีเพชร
เพชรไม่อยู่เพชรไม่อยู่ตรงนี้
แล้วมันก็มีจ
จริงเหรอถามก่อนอะไรกันครับเนี่ย
ไม่จริงอันนี้ไม่จริง อันนี้หยอกอันนี้หยอก
โอ๊ยเธอเขาเจอ lapis อีกแล้วอ่ะ อะไรเนี่ยเขาเจอ
ก็ตายแล้วนะครับ
lapis ประมาณ3กองแล้วอ่ะ
แต่อาจจะชนะเราก็ได้เพราะว่าเธอมีไง
แต่เขาไม่เจอเพชรเลยอ่ะ
จริงๆเพชร มันไม่ควร2 คะแนนอ่ะจริงๆมันหายากโคตรโคตร
นั่นแหละก็มันบอกไปแล้วว่า2คะแนนนะทุกคน
10ไหม
โอ๊ยเพิ่งจะเจอ iron มาเนี่ยไม่ 2 คะแนนเท่านั้นแหละโอ๊ยผมได้ยินเสียงลาวานั่นไงผมเจอลาวาผมเจอลาวา
10 ไป
ผมว่าตรงนี้ต้องมีเพชรอย่างแน่นอนแถวนี้มีเพชรไหมคะแถวนี้มีเพชรไหมคะฮัลโหลฮัลโหลจุกกู้จุกกรูอุ้ยแถวนี้ไม่มีเพชรเลย
ไออยู่แถวไอ้นี่อยู่ไหม ฮัลโหลฮัลโหลจุกกูจุกกูฮัลโหลฮัลโหลจุกกูจุกกู
แถวนี้ไม่มีเพชรเลยเราต้องขุดหาทุกคนแถวนี้จะมีเพชรอุ้ยเจอ iron เฉย มา iron มาเยอะๆ
เจอทอง
iron มาเยอะๆ iron มาเยอะๆขอ
เจอทองเฉย
iron ขอ iron ขอ iron ขอ iron โอเค thank you อุ้ยเกือบตาย เกือบได้ตายเพิ่มแล้วทุกคนผมขุดหาอยู่เนี่ยผมไม่เจอเลยเพชรเนี่ยเพชรอยู่ไหนจ๊ะเพชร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 จะหมดเวลาแล้วเนี่ยเพชร อีก1 นาทีกว่าๆค่ะทุกคนที่ขุดพัง
ขอทีพีไปฆ่าได้ไหมอ่ะ
ที่ขุดพังเฮ้ยไม่ได้ดิก็เท่ากับว่าการฆ่าของเราก็คือ 1-1 เท่ากันแล้วอะเพราะว่าเรา TP มาหากันไม่ได้นะจ๊ะ
ได้ดิ
อย่าบอกว่าฉันจะเจอเพชรแล้วฉันจะไม่มีที่ขุดนะ
เธอไม่มีที่ขุดเหรอ
ใช่ตอนนี้ที่ขุดฉันพังไปแล้ว
<laughs>
ไม่ต้องมาขำเลยหูทุกคนเราแพ้แน่เลยอะไม่มีอะไรสู้เขาได้เลยอะเพชรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีโอ้ my gosh ถ้านับ lapis นี่พี่ขวัญคงแบบ ชนะไปแล้วอะทุกคนเอ๊ะเพชรอยู่ไหนเพชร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 ตอนนี้มาเพชรก็ได้ iron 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 iron
โทษที พอดีว่ามันไม่นับ
ขอ iron เพิ่มหน่อยขอ iron เพิ่มหน่อยขอ iron เพิ่มหน่อย
ถ้ามี iron เท่าไหร่
ขอ iron เพิ่มหน่อยขอ iron เพิ่มหน่อยไม่ดูหรอก เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนนี้ไม่รู้อุ้ย
ถ้ามีถึง หนึ่งกองไหม
ได้สถานะบวกป้องกันเห็นป้ามีหัวใจเพิ่ม2ดวง
ไม่แคร์หรอกตอนเนี้ย <chuckles>
เฮ้ยไม่แคร์ด้วยไม่เจอเพชรเลยอ่ะเธอไปเจอเพชรที่ไหนเลวีนเหรอหรือเธอขุดไปเรื่อยๆก็เจอ
ไม่คือแค่ขุดลงมาแล้วก็เจอถ้ำใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็เดินแค่เดินต่อมาเรื่อยๆก็เจอเพชรเลยคืองงมาก
อ๋อเพชรมันแบบ
ไม่ได้ขุดอะไรเลย
ไอ้นั่นไว้เลยเฮ้ยดีจัง
มันแบบมันวางโง่ๆเลย
ทุกคนไม่เจอ iron เพิ่มด้วยตายแล้วแพ้แน่แน่ แพ้แน่แน่ไหนกันครับเนี่ย iron iron นี่มันก็หายากเหมือนกันนะเนี่ย
ผมก็มีอะครับผม
ขุดไปเรื่อยก็ไม่เจอขุดไปเรื่อยก็ไม่เจอ
ผมพอตัวอยู่เหลือกี่นาทีเนี่ย
ขุดไปเรื่อยก็ไม่เจอน่าจะหมดแล้วหมดเวลาแล้วค่ะอุ้ย สูสีปะเนี่ย บอกคะแนนดิ
ของเธอมีทั้งหมด
เขาแพ้ว่ะ
29 30 34 36คะแนน ของเขามีทั้งหมดแค่ iron ก็ชนะแล้วว่ะ
<laughs> นั่นดิ ไม่นะ
<chuckles>
พี่ขวัญแพ้เหรอเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล นี่แหละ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 
อู อูครับ
นี่แหละนี่แหละ
ครับดาบหินเหรอครับดาบหินเหรอไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่นับแล้ว
แล้วตัวเองอ่ะมีแค่ดาบไม้ <laughs> ตัวเองมีแค่ดาบไม้
เขาไม่ได้ครับอ่ะ
<laughs> โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะคะถือว่าสุ่มเอฟเฟกต์ก็มันก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ดีอยู่นะยังไม่ได้แบบว่าเจอแบบโชคร้ายมากอ่ะเนี่ยมีไอ้บุกหมู่บ้านเนี่ยคือโชคร้ายหน่อย อย่า ทำไมมันตามติดชีวิตเขาขนาดนี้ล่ะนี่แน่ <laughs> เอ้ยเฮ้ยมันจะมายิงเขาอ่ะทำไมอ่ะเขาไปทำอะไรกับมันอ่ะ
ฮ่า
นี่แน่แกจะยิงฉันอย่างนั้นหรอ
ฮ่า
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 โอเคทุกคนวันนี้ก็พี่พีชนะไปนะคะเพราะว่าเขาหาแร่ได้เยอะกว่าพี่ขวัญนะคะส่วนรอบนับการตายนะคะก็คือเราตายแค่ 1-1 เท่ากันนะคะเพราะว่าเราแบบแยกย้ายกันไปขุดหาแร่ไงก็เลยแบบว่าไม่ได้มาฟันกันต่อนะคะทุกคนโอเคค่ะถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย